กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพชัยภูมิ ร่วมกับกลุ่มนักวิจัยและพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์เคมี จากสาธารณรัฐประชาชนจีน อาทิบริษัทชุนชีปุ๋ยไทยกรุ๊ป และบริษัทหยางซั่วรุนเจียง Ecological Agriculture ได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว และจากวัสดุเหลือใช้ จากกระบวนการผลิตข้าว โดยเฉพาะการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากฟางข้าว จึงได้ร่วมกันริเริ่มโครงการศึกษา และพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอัดเม็ดจากฟางข้าว ภายใต้แนวคิดชัยภูมิโมเดล ซึ่งเป็นความร่วมมือในการศึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอัดเม็ดจากฟางข้าว โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการเผาฟาง ลดฝุ่น PM 2.5 และเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร และส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการนี้ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มุ่งหวังยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย โดยการเปลี่ยนฟางข้าวซึ่งเต็มไปด้วยสารอาหารจำเป็น เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ให้กลายเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงที่สามารถใช้งานได้จริง และผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามกฎหมาย สำหรับกิจกรรมเปิดตัวโครงการดังกล่าว จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 และ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคณะกลุ่มนักวิจัยและพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์เคมี จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้เดินทางเยี่ยมชมโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่จังหวัดนครราชสีมา ก่อนเข้าร่วมพิธีลงนามความร่วมมือ และร่วมเตรียมการเริ่มงานด้านการศึกษา และพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอัดเม็ดจากฟางข้าว เพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ลดฝุ่น PM 2.5 อย่างเป็นทางการ ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นับเป็นต้นแบบความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาควิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และขับเคลื่อนการเกษตรไทยสู่ความยั่งยืนค่ะ
โครงการนี้เกิดขึ้นจากที่ ผมได้รับข้อมูลจากกรมการข้าวว่า ทำไงถึงจะลดการเผาของเกษตรกรนาข้าวนะครับ แล้วก็ลด PM 2.5 แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาฟางข้าววัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ให้สามารถ reuse คือนำกลับมาใช้เกิดประโยชน์กับพืชได้ ปัญหาหลักนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าการปลูกนาข้าว คือการเพิ่มก๊าซมีเทนให้กับโลกทำให้โลกร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นทำไงก็ได้นักวิชาการทางด้านการเกษตรต้องมาช่วยกันนะครับทำไงถึงจะลดก๊าซมีเทนที่ ชาวนาเกษตรกรปลูกข้าวทุกวันนี้นะครับ ไม่ให้ไปทำลายบรรยากาศของโลก แล้วก็การลดการเผาคือหนึ่งในนั้นลด PM 2.5 นี่คือโจทย์หลักของโลกและของประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นตัวผมเองในฐานะวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ เมื่อได้โจทย์นี้แล้วนะครับเบื้องต้นนะครับ เราคือกลไกส่วนหนึ่งเล็กๆของประเทศไทยนะครับ ที่สามารถทำได้ทันที เราก็ หลังจากได้ทราบ โจทย์ปัญหาแล้วเราก็ทำในส่วนของ ภาคเอกชนนะครับ แล้วก็เราพยายามที่จะ เอาข้อมูลนี้นำไปขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะดำเนินการผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตามที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดไว้ครับ เพื่อให้เกิดการใช้งานได้ ตามหลักวิชาการของปุ๋ยอินทรีย์เหมือนที่ข้อกำหนดที่กำหนดไว้ในของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าการเผาเป็นเรื่องที่ ดำเนินการได้ตามปกติตามวิถีของเกษตรกรนะครับ แต่ว่าการไม่เผาก็เป็นหนึ่งวิธี นะครับที่จะเป็นไปตามกฎวิถีของเกษตรกรในยุคใหม่นะครับ โดยการใช้จุลินทรีย์และส่วนผสมอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องฝากไปถึงรัฐบาลโจทย์นี้นะครับ เป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องคิดต่อนะครับ เมื่อไม่ให้เกษตรกรเผาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกษตรกรต้องทำก็คือการเก็บสะสมวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนั่นคือต้นทุนนะครับ ครับ ถ้าเราไม่เพิ่มต้นทุนตรงนี้ให้แล้วมีเงินชดเชยหรือ มีกลุ่มอุตสาหกรรมปุ๋ยเข้ามารับซื้อวัสดุเหลือใช้นี้เป็นรายได้ของเกษตรกรอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งข้อกำหนดนี้เรากำหนดไว้แล้วนะครับว่าเราจะมีรถ ตัดรถเก็บรถปั่นรถผสม อันนี้คือต้นทุนที่ภาคเอกชนเราเตรียม นะครับ แล้วก็เรายังมีค่าชดเชยให้กับเกษตรกรที่ยินยอมให้เราเก็บเกี่ยวฟางข้าว นะครับ ในนาเกษตรกรก็จะได้มีรายได้นอกจากขายข้าวอย่างเดียว นะครับ เป็นต้นทุนในเรื่องของการพัฒนาที่ดินนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าปุ๋ยเราประสบผลสำเร็จนะครับ ครับปุ๋ยตรงนั้นเราจะกลับไปทดแทนเกษตรกรที่ให้ฟางเรามาเป็นการชดเชยราคากลับไป อันนี้คือโจทย์ที่เราคิดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราทำการศึกษาเรื่องนี้ตรงไปตรงมาครับ